Satchel out of here.
อาจารย์ตัวเอง
เข้ามิสไปแล้ว
อุ้ยพี่หมิงเอ
ขอสองตัวกัน
Spike down mid.
การว่าการโปรอะเอาจริงนะโอ้ยก็อย่ามาทำกันอย่างนี้โอ้ยเอ้า
There can only be one hero.
อะไรน้อง
เอ้ยก็ไม่เอ็ดหรอก
ไม่รู้โดนเป็นร้ายไปแล้วนี่
จริง
เอ้าโทษทียุทธเองไม่พูดนะ
โอ้ยก็พูดแล้ว
พูดอะไรพูดอะไรพูดในใจเอ้า
พูดในใจ
อะไรจะพูดก่อนด้วยพูดก่อนให้กูพูดตามทำไม
อะไร
อ๋ออ๋อโทษทีโทษที
Stay strong.
ไอ้การขาย skill ทิ้งเดี๋ยวกูซื้อให้ skill
Get out of my way. Barrier deployed. Grenade.
แล้วไม่มีใครติดเลยอ้าวล็อกแห้งหมด
โป
ไอ้การพูดอะไรหน่อยเนาะ
มีกล้อง
Focusing.
มีกล้องทำตรงที่
Hawk out. Bomb buddy out. Satchel out. Satchel out.
ร้านมีสไปร์พี่
I dropped the spike. Ended.
I have the spike.
เอ้าออกไม่ได้ ออกไม่ได้โดนขัง
เรียบร้อย
Reloading.
โดนขังอยู่เนี่ย
โอ้ยเยอะแปดสิบแล้ว
ออกไม่ได้นะ
มันมีฮิวอ่ะ
โอ้ยออกไม่ได้
Sensor tripped. No escape.
นี่ออกไม่ได้
ผมเนี่ยมุมอร่อยพี่นอนท์ฟินิกเจ็บฟินิกเจ็บ
One enemy remaining.
ได้แล้วการ์ดการ์ดยาว
Okay, done.
โอ้โหมันเห็นผมก่อน
เฮ้ย elbow ตัวหนึ่ง elbow ตัวหนึ่ง
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อย elbow มัน
elbow ตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
elbow elbow
ปล่อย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 
หน้ามึงเลยการ์ด
จะ warp ได้
Who's got this snacks?
เอาดีอ่ะก็ยากหน่อยนะเอาอยู่
Drink some water, reload your mags, and let's get back out there.
แอบไปอะไร
ปานหัวดังบ้า
มันกลับมาเข้าเอเหมือนเดิมแล้วนี่
เหี้ยแปดแปดวะโคตรตึงโคตรเอาโคตรเหงาโคตรทุย
Satchel out.
อย่าลืมที่กลับมาช่วยนะครับน้อง
เกาปืนเกาปืน
กูไม่ได้ดูนะห้องน้ำอ่ะ กูดักเฉย
เออ
โอ้สมอง
Stim beacon here.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น็อตหมาหมาเช็คห้องน้ำไปเลย
Spike down A.
เจ็ดสิบร้อยสิบสองเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสิบสอง
มีน็อตมีน็อตน็อตมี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 เออ
โอ้กด E ไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ยฟีนิกซ์เจ็บมากฟีนิกซ์เจ็บมาก
โดนขังโดนขังโดนขัง
โดนขังโดนขังยิงยิงยิงเลยต้องตายแล้วนี่ปืนปืนเยอะ
Hey, take a break, guys.
Congrats, everyone. Your hearts are pounding.
อ้าวอันนี้ของดีนี่
การได้ปาระเบิดเบรกแล้วเมื่อกี้
เอาเอานี้ไปก็ได้เดี๋ยวกูเล่นก็ได้
โดนหมดอ่ะ
เอ้ยกูคมอยู่แล้ว
เนี่ยมัน ลุยไฟเลยละวะ
ร้อยยี่ร้อยเก้าสี่เก้าสิบแปดสิบ
ลุยไฟลุยระเบิดอะ
ไอ้เฮียพวกเฮียที่แม่งบ้าพลังที่หาย
มันไม่มันมันมันโดนรถกูก่อนระเบิดอ่ะมันมันโดนนิดเดียว
โดนไฟหนึ่งด้วยประเด็นนะ
เออ
ไฟมันหรือเปล่า
ดีไม่มี
มาอีกแล้วพี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเช็คห้องน้ำให้
ถ่ายเลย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 ไม่ตายไม่ตาย
ห้องน้ำมีห้องน้ำมีห้องน้ำสองตัวห้องน้ำสองตัว
ห้องน้ำบอกพี่ห้องน้ำบอกห้องน้ำบอก
แพ้แล้ว
มันวางวางไปไปเลยไปเลย
Spike planted.
เช็คเหรอ
เอาให้หนึ่ง ปืนเดียว
ให้ติไหมเนี่ย
ไม่ได้แล้วเนี่ย
อีกเขียนระเบิด
No escape.
ตีให้
Seek them out.
สวย
ไปกูคนหนึง
Reloading.
กำลังไปกำลังไป
Found
กูคนหนึงกูคนหนึง
ห้องน้ำตัวหนึง
Grounded.
กูคนหนึงกูคนหนึง
แล้วกูแล้วกูแล้วกูแล้ว
กูต่อกูต่อกูต่อ
เอ้า
เซตว่ะเซตไม่โดนเซตไม่โดนกูไปเลย
Stop that shit, teammate.
Reloading.
เซตเหี้ย
เล่นในสายสาย
มึงบอกใคร
Only looks composed.
บอกมันใช่ปะ
Their hearts
เออมึงบอกใคร
บอก
ไอ้เหี้ยกูยืนกูยืนขาแข็ง
อยู่ในใครเป็นไงวะทำไมกูรู้สึกว่ากูไม่เห็นใครเลยวะ
ยืนขาแข็งอ่ะกูอยู่กับใครไม่รู้แต่กูยืนขาแข็งสองคน
อยู่กูไง
เออยืนขาแข็งไม่ไปไหนเลยไอ้เหี้ย
กูกูเก็บหมดเลยห้าตัวเมื่อกี้
เฮียโอดินสองกระบอกเหรอวะเพื่อน
ถ้ามันเข้าถอยนะกูสโมกไปถึง
งั้นเดี๋ยวกูไปรอตรงนี้
กูกูเก็บหมดเลยห้าตัวเมื่อกี้
แต่กูไม่รู้จักคำว่าถอยเลย
ไม่มีอีกแล้ว
เฮ้ยเอเออีกแล้วเออีกแล้วไอ้แมว
เทียบ
Bomb buddy out.
เดี๋ยวกูไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าบีให้
ห้องน้ำมีตัวหนึ่งโดนกัด
Joke's over. You're dead.
สวยยุไม่โดน
ทำไมไม่โดนอ่ะผมก็ชิ่งแล้วทำไมไม่โดนอ่ะ
โอ้ยเฮียไม่ได้ยิงอีกแล้วกูไอ้สัตว์
Cover going out.
Reloading.
One dead.
My ult's not ready.
Reloading.
Bomb buddy out.
Three out of five. Camera.
Spike planted.
One enemy remaining.
I'm still here, amigo.
Come here. Reloading.
Where will they go?
มันไม่มีกันมาดิ
แต่ให้กัส
ปืนไม่ดีเลยพี่
ขาว
Spike planted.
Reloading.
ตายตาย
ฟินิกเจ็บฟินิกเจ็บ
เฮ้ยไปฟินิก ฟินิกฟินิก
One enemy remaining.
เอ้า
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
Enemy spotted B.
กูกูกูเลยกูเลย
ตะปูตะปู
นะเฉยแต่ทีเงี้ย
ในน็อตเปิดหัวดิ
โดนเก็บไปสองหัว
Here, mate.
หงายหมดไอ้
กูก็เก็บเหมือนกัน
We're here.
กูก็เก็บเหมือนกัน
We're the best. Don't any of you forget that.
ขอโก้หน่อยเอ้ยซื้อเลยขอโก้หน่อย
ฮัลโหล
เมื่อกี้เราอีโก้มา
กูก็เก็บเหมือนกัน
อ่ะเอาไปหมดเลย
หลุด
เดี๋ยวกูเอามาเถอะไม่มีตังค์แล้ว
ขอมาดิโกนขอมาดิ
ฮัลโหล
เหลี่ยมทุก
กูก็เก็บเหมือนกัน
เอาไปเอานั้นไปใช้
Go.
หลุดหมด
ไอเดี๋ยวมึงมองห้องน้ำไม่ให้ดู
อ่อนหมด
จะเล่นซอสไปไกล
ใหม่แล้ว
ส่ง skill มาแล้วพี่
จะโมให้หน่อยมาไอ้ที่อะไรไม่มีเลย
โอ้โหเครื่องแดนจัด
ตะคิวมาไหมพี่
เฮ้ย smoke B เฮ้ย smoke A ไว้ smoke A ไว้ A ไว้ A ไว้
หน้าบีอะ
Joke's over. You're dead.
ได้โยรุฮะ
Bomb buddy out. Get out of here. Grenade!
ไม่ไหวแล้วนะ
Barrier deployed.
โอ้ย
I know exactly where you are.
Throwing net. Out. Satchel out. To their
เฮ้ยเหี้ยเนี่ย
อาดเอ้าได้เฉยเหลือตัวเดียว
One enemy remaining. Spike down A.
อุ้ยผม
Go and meet your maker.
พี่การดโดดติด
เออ ไอหมอเนี่ย
They think they know. Night shadows traveling.
เออ
Shadows traveling.
ตัวแรกยูเอเจน เขาบอก I'm sorry I'm go to toilet now.
Fire in the hole! My territory, my rules.
คุณบอกแล้วบอกไอ้เหี้ยเนี่ย
ตายเฮ้ยตาย
Grenade!
One enemy remaining. Spike down A.
ต้องลากเขาต้องกดเริ่มเกมแล้วใช่ไหมมีลากมาไงวะเนี่ย
Grenade! Bomb buddy out.
เอาแล้วใครวางวะเมื่อกี้
บอทไอ้ลูกมัน
อ๋อ โอเค
ดูกลางเลยกัสแต่กูดูตรงนี้ให้ไม่ได้วะ
โอเค อุ้ย
Welcome.
เอ้า ที่อะไรเนี่ย
One enemy remaining.
Welcome ไม่วะ
Satchel out. Satchel out. Reloading.
เอ้ย เอ เอฟ เค อีเหรอวะมันบ่หนาแมนเนาะหมอนี่
โอ้ยมึงก็โดนมันหลอกง่ายเกิน
thirty seconds left.
เอ๊ะไปอยู่ที่ไหนนะ คนคนนี้
Grenade!
ทางเสา
Spike planted.
อุ้ย
Satchel out. Here comes the party! Grenade! Go, go, go! Wait for me.
One enemy remaining. Spike down A.
Go, go, go.
Spike spotted A.
The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscriber.